สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอาหารอร่อยๆกับคุณแม่กับโมกันอีกแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราทำขนมหวานอะไรกันคะแม่
อ๋อ วันนี้เหรอคะ จะทำ toast honey ค่ะ ฮันนี่โทสต์ <laughs>
Honey Toast <laughs> มันอร่อยเหาะมันเวอร์ทำง่ายเร็วไม่ต้องง้อเตาอบด้วยนะคะแม่ ทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ
ใช่
นี่โมมาทำอะไรในป่าคะเนี่ยในป่าดงดิบ อ๋อ มาหาบรอมแบร์ค่ะ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะแม่บรอมแบร์แม่รู้ป่ะ
<chuckles>
ไม่รู้กันนะคะหน้าแตกค่ะ
โอ้ยบอกมาบอกให้เขาบอกมาสิว่า <chuckles>
<laughs> ใช่ค่ะ ถ้าใครรู้ว่าบรอมแบร์ภาษาไทยเรียกว่าอะไร ส่งมาเลยนะคะ แต่เดี๋ยวโมขอเด็ดก่อนเท่มากๆเลยค่ะ ที่ที่เยอรมันนี่ ดอกบอมแบร์มันขึ้นไปหมด ยิ่งที่บ้านเรานี่เพียบเลยค่ะ
ลูกบอมแปม <laughs> ดอกบอม <laughs>
หนูบอกว่าอะไรนะคะ <laughs> สำหรับ Honey Toast วันนี้แม่กับโมขอจัด berries เต็มชุดเลยนะคะ ทั้งสตรอเบอรี่ ราสเบอรี่ บิลเบอรี่ แบล็คเบอรี่ โอ้โห มากันทั้งครอบครัว berries เลยละค่ะ แล้วก็แถมด้วยเชอร์รี่และกีวีค่ะ และส่วนผสมนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ น้อยนิดเดียวเอง น้อยนิดเดียวแต่ออกมาอร่อยนะ เราต้องใช้ toast ตัวครึ่งหนึ่งของมันนี่ เราก็มาหั่นให้มันกลายเป็นบ้านเก้าบ้านเล็กๆสี่เหลี่ยมนี่แหละค่ะ ข้างล่างนี่เราไม่หั่นให้หมดนะคะ เราเหลือให้มันเป็นอ่ำเหมือนพื้นเอาไว้อะค่ะ ตรงนี้ห้ามตัดเด็ดขาดนะคะ และขนมหวานชื่อ Honey Toast ก็แน่นอนค่ะ ต้องมี Honey น้ำผึ้ง Butter ก็อืมเนย <laughs> ต้องขอคิดดูก่อนค่ะ เนยในภาษาไทยและอันนี้เป็นเนยที่ผสมเกลืออยู่หน่อยนึงแล้วด้วยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เริ่มทำกันได้เลย เราก็เอาเนยที่ละลายแล้วมาทาไว้ให้ทั่วขนมปังนะคะ ทาทุกซอกทุกมุมทั้งข้างในทั้งข้างนอกให้ทั่วขนมปังเลยค่ะ เอาเนยลงกระทะค่ะ พอเนยเริ่มร้อน เราก็วางขนมปังลงไปเบาๆนะคะ แล้วก็ทอดเขาทุกข้าง ให้เขากลายเป็นสีทองอมน้ำตาล ออกมาหอมๆ อร่อยๆ กรอบๆ ค่ะ Honey for my honey ตามด้วยน้ำผึ้งราดลงไปทั้งทั่วขนมปังเลยค่ะ ทีนี้ก็ได้เป็นเวลาสร้างสรรค์ของทุกคนแล้วนะคะ จะจัดผลไม้อะไรลงไปยังไงของคุณก็จัดการได้เลยค่ะ ขอให้มันออกมาดูเป็นแบบอร่อยอร่อยเวอร์เวอร์ให้สะใจเลยอะค่ะ เรื่องนี้นี่แม่ของโมชำนาญมาก เป็น master จริงๆค่ะ อร่อยปากอร่อยตาต้องเป็นอย่างนี้นะ แบบมันอร่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าตัว toast
นี่ทอง <chuckles>
นี่คุณแม่
นี่อม
ดูสิคะ
ทำอม
ดูสิคะคุณแม่เขารีบเอาเอ่อผลไม้มาประดับเอาไว้ข้างบนนะคะ แล้วที่มันอร่อยมากก็คือตัว toast ของมัน โดยการที่เราเอามันไปลงกระทะมันก็จะเป็นกรอบๆข้างนอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วข้างในอะค่ะ มันจะเป็นอ่ำน้ำผึ้งแล้วก็เนยที่ละลายเยิ้มๆเป็นรสหวานๆเค็มๆ ข้างบนเจอไอศครีมวานิลาเย็นๆสดชื่น
อืม
แล้วเจอพวกผลไม้อีกมันแบบทำให้หัวใจเต็มไปด้วยความสุขเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ทำให้คนคนที่คุณรักเขายิ่งรักคุณเพิ่มขึ้นนะคะ <chuckles>
อือหือ เชอร์รี่ของเรานี่ก็ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะคะ
เข้ากับหน้าเอาหน้าเข้าไปด้วย <chuckles> ง่ายอะไม่ต้องใช้ไมโครเวฟไม่ใช้เตาอบอะทำตามเหมือนที่เราทำให้ดูอะค่ะแต่ถ้าคุณไม่มีผลไม้พวกนี้นะคะคุณใช้กล้วยมะม่วง
อืมโอ้โห
ที่สมมติว่าที่เมืองไทยมีอะค่ะคุณเอาลงมา คุณก็ชวนเพื่อนๆมาแบ่งกันทานนะคะสี่ห้าคนนะคะแบ่งความอ้วนไปให้กันและกันนะคะแบบอย่าเหมาคนเดียวหมดนะคะ
ต้องช่วยกันแบ่งความอ้วนนะคะ
ไม่ใช่แบ่งความ
โอเคค่ะ
แบ่งความอ้วนแต่บอกเขาแบ่งความรัก
โมก็ขอชวนเพื่อนๆทุกคนให้ลองทำดูนะคะ เพราะมันทำง่าย แสนอร่อยแล้วมันดูเวอร์และแน่นอนค่ะทานคำหนึ่งนะคะ
ใช่ ใช่
มันทำให้ติด เพราะฉะนั้นต้องระวังค่ะ